โอเค จาก part ที่แล้วที่ผ่านมานะฮะเราเนี่ยถูกตำรวจเข้ามาล้อมบ้านของลุงเนลสัน แล้วเราเนี่ยก็ได้ขับรถตู้ของเราเนี่ยหลบหนีการจับกุมของตำรวจ แล้วก็ปล่อยให้ลุงเนลสันผู้โชคร้าย <laughs> ถูกตำรวจจับแล้วเราก็ขับหนีมายังเมืองเมืองนี้นะฮะมีชื่อว่าเมืองไฮแลนด์พอยต์จุดที่เราเนี่ยจะเริ่มมาทำธุรกิจใหญ่โตของเราเนี่ยที่เมืองเมืองนี้นะฮะเพื่อเป็นการเผยแพร่สมุนไพรที่มีสรรพคุณทำให้ผู้คนเนี่ยเคลิบเคลิ้มเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า part ที่2เนี่ยจะเป็นยังไงกิจการเราจะร่ำรวยหรือจะรุ่งริ่งนะฮะก็มาชมกันได้เลยนะครับสำหรับ part ที่ 2สำหรับเกม Schedule นะครับในตอนนี้คุณเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายย่อยจากทางใต้อ๋อนี่ไงหนีเหรอ ในที่เมืองสดใสไม่มีเงินสดไม่มีสินค้าและไม่มีการติดต่อ คุณรู้เพียงว่าเงินนั่นคือการลงถึงเวลาที่ลงมือ อ๋อ อย่าบอกว่าเมื่อกี้คือต้นเรื่อง อ๋อเป็นจุดกำเนิดใช่ไหมเป็นจุดกำเนิดคือเราทำงานโอ้นี่ไง TVGS Present เข้ามาที่เมืองนี้นะฮะ เมืองที่ชื่อว่า Highland Point โอ้โหเพิ่งเปิดเกม Schedule มันเป็น story อ๋อเริ่มต้นมามันเป็น story แบบนี้นี่เอง อ๋อ มันเป็น story ในการเปิดเนื้อเรื่องว่ะโอ้ โอเคโอเคโอเค ผู้ชายนะฮะน้ำหนักพุงพุ้ยเหมือนเดิมนะ step เดิมของเราก็คือหน้าตาที่หล่อเหลา <laughs> ทรงผมที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ เรียกอะไรนะมีรอยหยักรอยยิ้มรอยยิ้มหน่อยรอยยิ้มหน่อยรอยยิ้มมียิ้มแยิ้มนะฮะแล้วก็มีรอยย่นนิดหน่อย facial hair เหรออะไรแล้วก็ face ขนบนใบหน้าเหรอไม่เอาขนบนใบหน้าดีกว่าแล้วก็อันนี้รายละเอียดใบหน้านะมีกระมีริ้วรอยใช่ไหมเอากระเอาริ้วรอยลงสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าหรือว่าเราเป็นคนติดยาใช่ไหม แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะความเข้มรอยละเอียดใบหน้าเหรออ๋อจำได้นี่ไง <laughs> แล้วก็อันนี้คือ eyeball ลูกตาการขยายม่านตาม่านตาเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือกตาบนก็จะแบบปิดลงมาสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อที่แบบหน้ามันจะออกเคิมๆเยิ้มๆสักหน่อยหนึ่งอันนี้ถุงตา <laughs> อีกหน่อยหนึ่งกูตากูปิดละ <laughs> อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะสเกลคิ้วคิ้วจะต้องหนาๆหน่อยนะแล้วก็ความหนาของคิ้วว่าคิ้วหนาหน่อยเป็นคนคิ้วเข้มนะความสูงของคิ้วสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มุมพักคิ้วเอาแบบตาแห้งๆเหี่ยวๆ Top shirt เอาเป็นอะไรดีเฮ้ยถอดเสื้อได้ด้วยเอาเสื้อธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ดีกว่านะ สีเหลืองสีเหลืองเหมือนเดิม สีเหลืองนะแล้วก็ความก็คือกางเกงนะกางเกงขาสั้นเหรอคาโก้จีนเอาเป็นคาโก้ดีกว่านะแล้วก็สีเหมือนเดิมนะสีตัดกัน <laughs> แล้วก็สีรองเท้ารองเท้าแตะนะรองเท้าแตะสีดำประมาณนี้สีดำๆหน่อยไหมเข้มๆหน่อยโอเค <laughs> เห็นสิ มันก็จะเยิ้มๆสักหน่อยนะนี่รุ่นเดียวกับลุงเนลสันไงเป็นญาติกันไงมันก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้หน่อย <laughs> โอเค อ๋อ ที่เราโอ้ story มันเปลี่ยนนะก็คือเรามาอยู่ในรถบ้านนั่นเองนะฮะแล้วก็เขาบอกว่า Welcome to Highland Point นะเปิดโทรศัพท์ของคุณกด Tab แล้วก็อ่านข้อความของคุณนะฮะโอเคกด Tab อ๋อนี่ไงแผนที่มาแล้วแผนที่มาโอ้ ก่อนหน้านี้คือเราเคยอยู่ Highland Point แล้วคือเราไปเช่าบ้านอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยแบบใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ใช่น้อยๆนะนี่พอมันขยายกว้างขึ้นมาเนี่ยขนาดเนี้ย อ๋อเราอยู่ตรงนี้นะเป็นรถ RV RV ตรงนี้นะฮะแล้วอันนี้น่าจะเป็นลูกค้าของเรานั่นเอง แล้วก็อ้าว 11 โมงเอาเที่ยงแล้วอ้าวอันโนนี่ไงมาแล้วเขาบอกว่า <coughs> ฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังมีปัญหาอยู่อยากคุยโทรศัพท์จะดีกว่าไปโทรศัพท์สาธารณะอ่ะไปอันนี้ 94% เดี๋ยวก่อนที่จะไปเราจะต้องพกสิ่งของพวกนี้ไป น้ำรดน้ำเพื่อการเจริญเติบโตของลูกๆของเรา มันคือรายได้ของเรานั่นเองไหนไปดูซิว่าให้ไปหาโทรศัพท์สาธารณะโอ้เรามาอยู่ในป่าตรงนี้เหรอใช่ไหม แล้วก็โทรศัพท์สาธารณะก็ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ สงสัยต้องเก็บขยะขายกันแล้วว่ะอย่าลืมว่าในเกมนี้นะฮะขยะนี่แม่งมีประโยชน์มีประโยชน์ยังไงคือขายได้ตังค์ว่ะไหนมาดูโทรศัพท์สาธารณะสิโอ้เมืองกว้างขึ้นเยอะนี่เป็นจุดที่เรามานั่นเองอ่ะนี่ โอเค โอ้คุณลุงเนลสัน <laughs> โอ้ดีใจจังเลยที่ยินเสียงคุณนะเพื่อนดูเหมือนว่าช่วงของเราจะหมดลงเสียแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลกลางจับฉันขังคุกระหว่างรอการพิจารณาดีใจที่ยินเสียงของคุณหนีออกมาได้นะโอ้ ลุงโดนจับนั่นเองแต่เอ้ยทำไมเราไม่โดนวะอ๋อแอบอยู่ในรถประมาณนั้นก่อนที่ฉันจะย้ายมาที่เซเลนาเฟรชนะฉันเคยอาศัยอยู่ที่ไฮแลนด์พอยต์เมืองนี้ไม่ใช่เมืองที่ดีที่สุดแต่ก็มีโอกาสมากมายที่จะหาใครสักคนในสายงานเดียวกับคุณโอเคเอาลุงเขากำลังแนะนำงานถ้าความจำของฉันยังดีอยู่ฉันมีเงินสดซ่อนอยู่อาจไม่มากแต่ก็เพียงพอที่ทำให้คุณกลับมาตั้งตัวได้โอเคลุงทิ้งตังค์มาให้อีกแล้วนะขอบคุณมากเลยนะเขาบอกว่า คุณจะพบมันซ่อนอยู่ใกล้น้ำพุศาลากลางในคลองและด้านหลังซูเปอร์มาร์เก็ตไปหยิบมันแล้วกลับไปที่รถบ้านแล้วเราจะได้ไปต่อจากนี้โอเคไปตรงศาลากลางหรือเปล่าไม่ใช่เด้อันนี้อาเบิร์ตน้ำพุแล้วไหนคือศาลากลาง อ๋อนี่นะ โอเคตรงไปเลี้ยวขวาโอเคตอนนี้กี่โมงแล้วบ่าย 3 โมงแล้วแต่เวลาในเกมก็ไปไวเหมือนกันนะเราต้องรีบทำทุกๆอย่างเลยตรงนี้ใช่ไหมน้ำพุ อ๋อนี่ใช่ไหม โอเค ได้มาละ120เหรียญรวบรวมสิ่งของ ไว้บริเวณใกล้คลองเก็บของที่หลังซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือตรงนี้ใช่ไหมกับตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นก่อน หายไปละ เห็นปะ ได้อ๋อ ลุงแม่งขยันซ่อนว่ะ <laughs> โอ้ลุงขยันซ่อนจริงว่ะ ไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม ริมคลองอ๋อริมคลองอ๋อตรงนี้เอง โอ้โห คุณลุงนี่สุดยอดแห่งไอ้นี่เลยในการอุ้ยอะไรอะ อะไรระเบิด คืออะไรอะไรระเบิดอะไร มันจุดที่เรามา โน รถบ้านของเรา ตายห่าแล้วใครมาระเบิดเนี่ย แก๊งเก่าเหรอ ตายละ อ่านบันทึก จริงป่ะ เฮ้ยโอ้โหขนาดนั้นเลยว่ะ Welcome to Highland Point นี่คืออาณาเขตของเราอย่าเข้าไปยุ่ง BTB เหรอโอ้โห คือกูโดนขู่ฆ่าตั้งแต่วันแรกที่กูเหยียบเข้าเมืองเลยว่ะจริงว่ะคุยกับลุงเนลสันโอ้โหแล้วของที่เราสะสมมาในรถคือ จากกูหมดละ หมดละ รถกูไม่เหลือละ ตายละ คือเราอ่ะกูไปไหนของกูละ <laughs> โอ้ถูกขู่ฆ่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าเมืองไม่ธรรมดานะที่นี่บอกเลยไม่ธรรมดานะมีแก๊งด้วยว่ะ ลุงกูโดนเกือบตายห่าเนี่ยเฮ้ย นั่นมันไม่เหมาะเลยใช่มึงโอ้โหศัตรูเยอะว่ะลุงบอกเลยทั้งมึงทั้งกู <laughs> ศัตรูเยอะมาก <laughs> โอ้โห มีกลุ่มค้ายาที่มีอำนาจในเมืองชื่อว่าตระกูลเบนซี่เหรอใช่ไหมเบนซี่ฉันคิดว่าในที่สุดแล้วพวกเขาจะกลายเป็นปัญหาแต่ไม่คิดว่าพวกเขาจะพบคุณในเร็วนี้อ้าวจริงดิโอ้โหมีตระกูลเบนซี่ด้วยว่ะยอดมากเลยดูเหมือนว่าคุณจะต้องหาที่พักที่เงียบเงียบสงบสักพักลองไปที่โมเตลแล้วสอบถามเรื่องห้องพักดูนะโอเคได้ลุงมึงติดคุกอยู่แล้วมึงโทรออกมาได้ไงวะฮะอยากรู้จังเลยวะหลังจากนั้นคุณจะต้องมีอุปกรณ์ใหม่บางอย่างมีร้านขายฮาร์ดแวร์อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโมเตลเตรียมเต็นท์ปลูกดินและโบราณนั้นมาด้วย โอเค ขอบคุณนะฮะ ไปคุยกับ Manager in the Motel ก็คือไปคุยกับผู้จัดการโมเตลถ้าจำไม่ผิดแล้วทำไมมันขึ้นว่า RV Owner วะ เราต้องไปคุยตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปดูอีกรอบนึงสิไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยรถ RV กู เหลือสัก10-20มาทิ้งไว้ให้หน่อยได้ไหมโอ้แล้วก็มืดค่ำขนาดนี้1 ทุ่มตรงตอนนี้ อ่ะกูผิดทางหรือเปล่าอ่ะถูกแหละเราจะต้องไป ใต้สะพานแล้วก็เลี้ยวไปทางนี้เราจะโดนจับเหมือนใน demo ไหมผมไม่หรอกมั้งเพราะว่าใน demo นี่คือ โอ้โห มียิงกันดีกว่าเมืองนี้มันเถื่อนจริงๆว่ะ <laughs> เขาบอกเลยโอ้มันเถื่อนนี่ก็กลับมาในจุดที่เราควรจะอยู่นะรอบที่แล้วนะ เดี๋ยวไปคุยกับผู้จัดการโมเตลก่อนนะแล้วก็ สวัสดีคุณดอนน่า สวัสดีครับผมต้องการเช่าห้องพักเนี่ยฉันสามารถขอตัวอย่างฟรีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ตัวอย่างฟรีเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาบอกว่าค่าเช่าเนี่ย75เหรียญต่ออาทิตย์นะได้เลยครับ ขอบคุณมากก็คืออยู่ห้องหนึ่งนะอยู่ใกล้กับออฟฟิศนั่นเองขอบคุณครับ นี่ห้องแรกของเรา ที่เคยอยู่ โอ้โห กลับมาในที่ที่คุ้นเคย Go to warehouse stone อ้าวเคอร์ฟิว3 ทุ่มอ้าวทันไหมเนี่ย หายแล้วเคอร์ฟิว ร้านปิดยังวะตำรวจเริ่มอ๋อเคอร์ฟิวเหมือนเดิมเหรอลุงอยู่ป่ะเนี่ย อีเฮียลุงปิดร้าน <laughs> ตายห่าแล้วต้องเป็นพรุ่งนี้อย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย เอาแล้ว Silent Hill มาแล้วครับก็คืออยากจะบอกไว้ก่อนนะฮะว่าตำรวจเมืองนี้เนี่ย ทุกๆเวลาตั้งแต่3 ทุ่มถึงตี 5ประมาณนี้นะมันจะเขาเรียกว่าเกิดการเคอร์ฟิวในเมืองคือใครที่อยู่ภายนอกอาคารก็คือจะต้องถูกจับนั่นเองนะฮะแล้วก็จะต้องเสียเงินเริ่มต้นเนี่ยเราจะยังไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยผมยังไม่อยากไปเสี่ยงดีกว่าอ๋อนี่คือแดนฮาร์ดแวร์นะฮะอ้าวซื้อออนไลน์ได้ด้วย78โอ้แต่ว่าเราไม่มีตู้แล้วเราจะทำยังไงได้สิ ฮาร์ดแวร์คือซื้อดินได้ซื้อถุงได้แต่ซื้อ <coughs> ตู้อะไรไม่ได้อ๋อแก๊สอันนี้ร้านแก๊สนะอ๋อ มีพวกของพวกนี้ด้วยนะแล้วก็ gas mask center ดีแฮกฮาร์ดแวร์แดนฮาร์ดแวร์เอ้ามีหลายที่เหรออ่ะไม่ได้ต้องรอพรุ่งนี้นะฮะก็สำหรับ part นี้นะฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะเดี๋ยวมาติดตาม part หน้ากันดีกว่านะฮะว่าเราเนี่ยจะขยายธุรกิจยังไงต่อนะครับแล้วก็จะรุ่งเรืองขนาดไหนติดตาม part หน้านะครับ part นี้ขอบคุณมากเจอกัน part หน้าสวัสดีสวัสดีครับ